Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านไสดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต สาม ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลทุ่งเตาใหม่ อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดทำการสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักเรียนจำนวน สี่สิบสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คนด้วยสภาพปัญหาของโรงเรียน คือผลการทดสอบและประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ในหลายปีการศึกษาที่ผ่านมายังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ จึงได้ดำเนินการดังนี้ โดยนาย groung tarapornd ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้เกี่ยวข้องได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ เพื่อจัดการศึกษาให้ประสบผลสำเร็จ โดยสรุปดังนี้ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน ใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำหลักสูตร และจัดการเรียนการสอน ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ห่างไกลยาเสพติด น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ชุมชนมีส่วนร่วม พัฒนาสภาพแวดล้อม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพ จัดระบบบริหารและการประกันคุณภาพ ปฏิบัติตามจุดเน้นและนโยบาย ทำงานแบบมีส่วนร่วม คุณธรรม นำความรู้ ทั้งนี้ครูผู้บริหารจะเป็นแบบอย่างที่ดี บ้าน วัด โรงเรียน เป็นผู้ร่วมคิด ร่วมทำ เป็นแบบอย่างที่ดี รวมกันเป็นหนึ่งเดียว โดยใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา รูปแบบ Thunder Model มาพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในทันที โดยทุกคนต้องมีการกำหนดเป้าหมายร่วมกัน ทำงานด้วยหัวใจ รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย พัฒนาการเรียนรู้ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล วิจัย และนวัตกรรม โดยใช้วงจรสำเร็จ คือ ประชุม ปฏิบัติ ประเมิน ปรับปรุง ในทุกงานที่ทำ ทั้งยังได้นำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ห้า ขั้นตอน ดังนี้ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล สัมภาษณ์ เยี่ยมบ้าน ประเมิน เอส ดี คิว คัดกรองนักเรียน กลุ่มเสี่ยง กลุ่มปกติ กลุ่มมีปัญหา ส่งเสริมนักเรียน ด้านการเรียน สุขภาพ เศรษฐกิจ จัดกิจกรรมโฮมรูม ประชุมผู้ปกครอง ป้องกันและแก้ไขปัญหา ให้คำปรึกษา สอนซ่อมเสริม แนะแนว ใช้แหล่งเรียนรู้ อบรมป้องกันสารเสพติด อบรมคุณธรรม จริยธรรม ส่งต่อผู้เกี่ยวข้อง ฝึกระเบียบวินัย ดูแลสุขภาพ ส่งต่อครูประจำวิชา มอบทุนการศึกษา และดำเนินการตามโครงการเพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ ส่งเสริมทักษะการอ่าน เขียน คิด คำนวณ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เสริมสร้างสุขภาวะ สุขภาพจิตดี จัดการเรียนรู้ ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมตามนโยบาย จุดเน้น ส่งเสริมพัฒนาครู ผู้บริหาร และบุคลากร ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านผู้เรียนมีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เฉลี่ยร้อยละ แปดสิบสี่จุดสองศูนย์ และ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เฉลี่ยร้อยละ หกสิบสี่จุดสองสอง มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทุกวิชา เฉลี่ยร้อยละ สี่สิบสี่จุดแปดหนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ รับเกียรติบัตรงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ ห้า เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง มีสุขอนามัยดี ร่างกายแข็งแรง คิดเป็นร้อยละร้อย ได้รับทุนการศึกษา ดูแลช่วยเหลือในทุกด้าน ร้อยละร้อย เป็นคนเก่ง คนดี มีคุณธรรม จริยธรรม รักสถาบัน รักวัฒนธรรม รักความเป็นไทย ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะชีวิต สู่คุณภาพผู้เรียน เรียนดี มีความสุข เฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดห้าหก ด้านครู รับการอบรม พัฒนา ได้รับรางวัลทุกคน ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารได้รับรางวัล Best Practice ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ในระดับดี ด้านการส่งเสริมการอ่าน เขียน คิดวิเคราะห์ ในระดับดีมาก สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดี